หลังจากที่มีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วโลกคริปโตว่าโทเค็น BNB ของ Binance ได้โดนแฮ็กมูลค่าสูงถึง 570 ล้านเหรียญสหรัฐ ระบบนิเวศ cryptocurrency ถูกแฮ็กครั้งใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่ Binance ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยปริมาณการซื้อขายได้หยุดเครือข่ายบล็อกเชนชั่วครู่ในวันศุกร์หลังผู้โจมตีขโมยโทเค็น BNB 2 ล้านโทเค็นหรือประมาณ 566 ล้านดอลลาร์สหรัฐในราคาปัจจุบันโทเค็น BNB ลดลง 3.6% สู่ระดับ 2,813.45 ดอลลาร์เมื่อเวลา 09.20 ET แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่สยามบล็อกเชนได้มีการรายงานไปถึงเหตุการณ์ที่น่าตกใจเมื่อ BNB Smart Chain ได้หยุดการทำงานชั่วคราวเพราะว่ามีการแฮ็กเกิดขึ้นนั้นล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทาง Twitter Official ของ BNB Chain ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ทีม BNB Chain กำลังเร่งประสานงานกับ Validator เพื่อกลับมาเปิดเครือข่ายภายในไม่อีกกี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ทั้งนี้ทาง BNB Chain ยังแจ้งเพิ่มเติมอีกด้วยว่าในข้างต้นนั้นการสื่อสารข้อมูลแบบ Cross Chain ระหว่าง BNB Beacon Chain และ BNB Smart Chain จะถูกปิดใช้งานชั่วคราวเพื่อให้โหนดทุกคนอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นปัจจุบันไว้ในข้างต้นในขณะเดียวกันทีม BNB Chain ก็เร่งประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องและหารือเกี่ยวกับการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เครือข่าย BNB Smart Chain อยู่นั้นก็อย่าลืมเช็คเงินของคุณด้วยนะครับ